เฟอถูกมากนะทุกคนครับ ถุงหนึ่งก็ เท่าไหร่เองสามสามพันสามสิบพัน สามสิบพันตีเป็นเงินไทยประมาณสี่สิบสองบาทนะทุกคน
คุณตุ้มคุณตุ้ม มานี่มานี่สิ่งที่จะขาดไม่ได้มาที่สปปลาว
ครับ <laughs> คือ ได้เลยจ้า
อ้าว มึงขายเบียร์บ่อยู่นี่
<laughs>
โอ้ มันมีแต่ป๋องย่างเขาจะเอาป๋องสั้นมานี่ดีกว่า
อ่ามีอยู่ป๋องยาว
เดี๋ยวมาดูร้านขายของชำ
<laughs>
นี่ร้านขายของชำ
นี่
อุ้ย นี่พี่จะให้ดู
โอ้โห
ตัวนี้เคยกินยัง
ตัวไหนครับ โอ้เคยแล้วครับ
เคยแล้วนะ
หอม
ตัวนี้ล่ะ
อะไรโกยังไม่เคย
เอาไป
โอ้เอาเลยเหรอพี่
เอา